นี่ฮะถึงแล้วฮะ
ขนมกรอบๆนี่มีอ่ะ
ว้าว
กรอบๆมีไหม มีไหม
ตกแม่ป่วย 1 2 3สาวมา สาวมา โอ้โห กูเป็นอย่างเท่เลยว่ะ สาวไปละ
นี่
เฮ้ยสาวมาสาวมาแต่ของแต่ โอ้ yeah love you thank you thank you yes นี่ ชิดซ้าย
โอเคครั้งนี้นะครับว่าเราจะมาน้ำตกขุนป่วยนะครับ
ไป อ้าวไหนว่าแม่ป่วยได้หมด
แม่ป่วยขุนป่วยแม่วางแล้วแต่ใครจะเรียกแต่ว่าอันนี้คือในโซนบ้านแม่ป่วยเขาเลยบอกว่าน้ำตกแม่ป่วยน้ำขุนป่วย
ทำไมคุณถึงจำทางได้อยู่ครับ
ผมบอกเลยว่า ทุกที่ในประเทศไทยเนี่ยถ้าผมเคยผ่านไปแล้วเคยฉี่ไปแล้วผมรู้หมดนะครับ
เหี่ยวเป็นแผนที่เลยนะ
ครับเพราะว่ามันจะผุดขึ้นในสมองเลยว่าเรามาโซนนี้มันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราสามารถดูได้เลย
อ่ะเดี๋ยวเราเมื่อกี้เราเดินเรามาจากด้านบน
ด้านบน
นี่ขี่รถเบรกจะไม่อยู่นะครับเพราะมันเป็นใบไม้ ปุ้งจุลุ่นจุลุ่นลงมานะครับแล้วก็ ด้านหลังนี่ เราจะต้องเดินนี่ไปอีกไกลไหมครับคุณอมรอันนี้
ประมาณสัก ไม่แน่ใจว่าฝั่งนี้ผมไม่เคยลงแต่ผมจะลง
ผมไม่เคยลง
เพราะ
ตรงนี้น้ำแรงมากๆเลย ผมจะเอาหัวจุ่มเลยนะ นี่ โอเคโอเค
ก่อนชาบาท เดี๋ยวนี้แอมได้เอาด้วย
ท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราได้ด้วยการกดปุ่มขอบคุณด้านล่างคลิปเพื่อเป็นการเลี้ยงกาแฟผมสักแก้วนะครับ
มาตัวหลังกูอยู่
ตอนนี้เกิดอาการหลงนะครับหลงคือปูแม็กเนี่ยมันนำมาเกินครับเกินหน้าที่นะครับ
กูพูดเรื่องมึงได้บอกว่ากูอยู่ที่ไหน
แล้วก็ทิ้งอีกคนหนึ่งรออยู่ที่นู่นเทศบาลนู่น
เปิงเขาไปเวียดนามเมื่อไปลาวเขาแต่งคออะไรครับ ไปสาบคนผิดหัวกันเนี่ยเนาะ
คนตีคนตาย
คนตีคนตาย ไปด้วยกันเป็นหมอกก็ได้
แต่แล้วมึงจะจอดอยู่อีกอ่ะมึงจอดอยู่ข้างทาง
จอดข้างทางอ่ะลากขายคอพอเลย
อ๋อผมลากขายคอนะผมจำได้
รวมเสร็จยัง
เฮ้ยรถไป เฮ้ยถอยรถไป
พี่กันถอยไปพูดนะ
บอหาพี่กี้
โอ้
เดี๋ยวผมไป
เอาเลยไป ได้ไปล่ะละผู้แม่กันดีกว่า เขาละผู้แม่กันดีกว่า
แม่เข้านี่
โดดผู้แม่คนเดียวล่ะ เลี้ยวเข้าตรงแยกบ้านห้วยข้าวลีบนะครับ ตอนนี้ ก็เราได้เลี้ยวเข้ามาด้านซ้ายนะครับทางด้านซ้าย บ้านห้วยข้าวลีบนะครับ เราเข้ามาที่โรงเรียนสโมสรออนไลน์รัตนโกสินทร์นะฮะ อันนี้เข้ามาในโรงเรียนเลยนะฮะ เส้นทางไปน้ำตกแม่ป๋วย หรือว่าน้ำตกห้วยหอยนะฮะ อันนี้จะยากหน่อยครับ สุดเขตแดนที่เขาต้องเดินไปเราก็จะเอารถไปนะฮะ ไปได้ ไปเลย มาแล้วฮะเข้าไปแล้วฮะ โอ้ทางเป็น single track แล้วฮะตอนนี้ ยืนขี่ก็ไม่ได้ฮะรถ สูงเกินไปฮะ โอ้ขี่ลัดหน้าผานะฮะ น้ำตกแม่ป่วย หรือว่าน้ำตกห้วยหอยครับมาแล้วฮะ ขึ้นบนเดี๋ยวนะ ขึ้นบนเลยขึ้นบนก่อนต้องหลุม เอา อ๋อจอดหลุมนี่ โอ้โหลงไปหล่อลิงเลยนะฮะ มันเป็นใบไม้เบรกไม่ค่อยอยู่ ใบไม้ครับลื่นเลย ขี้งัวด้วยฮะ ไหนแล้วจอดรถจอดไหน ไม่ใจแล้วเฮาจะไปไหน อ๋อ อ๋อ
กูเมฆเด็กไปอยู่โจนตายไอ้เนี่ย
<laughs> แล้วแล้วกะ ตอนนี้เราถึงที่น้ำตกแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ใช่จุด unseen นะครับ นี่ ตอนนี้ผมจะเดินมาที่สะพานไม้ไผ่ นี่ฮะ เป็นไง โอ้โห อยู่ใจกลางป่าเลยฮะ ว้าว เดี๋ยวอย่าเดินไปฮะ ไป สำหรับรถคันนี้นะครับ จะขาดไม่ได้เลยนะครับ คือ พักเท้านะครับนี่ฮะ วันนี้คุณจะเอาอะไรเสียดีครับ คุณแม่ครับ
ครับวันนี้หนทางแบบนี้จิ๊บจิ๊บ
เราถึงที่จอดรถนะครับ พื้นที่ส่วนตัวนะครับ ในพื้นที่จอดของน้ำตกแม่ป๋วยนะครับ หรือว่าน้ำตกห้วยหอยแล้วนะฮะ ผมจะพามาดูด้านหน้านี้ก่อนฮะ นี่ ผมจะเดินข้ามสะพานมา ผมให้ดูตรงนี้ก่อน นี่ฮะ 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 อันนี้ก็สมาชิกของเราก็มีผอ.โอนะครับ
ครับ
นี่ฮะตอนนี้เขาจะย้ายแล้วฮะ ของแม่วาง ทุกทีนี่จะเห็นเขาได้แถวแถวอมก๋อยนะครับสำหรับผอ.โอนะฮะ
อมก๋อยลาว
อมก๋อยลาวแล้วก็กัมพูชานะครับ
เพราะว่าเขาไปไข่ทิ้งไว้แถวนั้นนะเยอะ เขาต้องไปเยี่ยมลูกเขาอะทุกปีอะครับ
ที่อะไร
เขาต้องไปเยี่ยมลูกเขาอะทุกปีอะ
พร้อมนะครับ นี่ลุงแม็กก็เตรียม คืออย่างเนี้ยเอามาเถอะเกือบแตะเมื่อกี้เดี๋ยวนี้
ว้า รถยังไม่ล้มครับหมวกกันน็อกปลิวไปนู่น
ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆวิ่งอย่างไปก้อยโอ้กันพี่ วิ่งอย่างไปก้อยโอ้กัน เอาละครับ บุกรุกที่นะครับ บุกรุกที่นะครับ อันนี้อะไรครับ
หมวกกันน็อกครับผม
บุ๊บโอ้โห ไปแล้วครับ โอ้โห อันนี้เขา ใครไม่รู้เขาจะถามว่าอันเจ้ามันเป็นได้ห้องเนี่ยสบายดีก่อน
สบายดีครับผม
บ้างครับผมได้เล่นแหนม
ไปแล้วฮะบุ๊บดีเดียวฮะ
น้ำนะครับอย่าไปลืมนะครับ
โอเค
ถึงว่าเราจะมาเที่ยวนะครับ แต่ในเขตเนี่ยเขาจะมีเจ้าของเขาอยู่นะครับ คือพยายามอย่าไปยุ่งอะไรของเขา
นะเดินไปแต่ตัวนะครับ
ครับผม
แล้วคุณถืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เพื่อนกินครับ ผมคนถือให้
<laughs> เรามี ชาวเขานะครับ ในพื้นที่รับจ้างแบกนะครับ
เนี่ย
ลูกหาบอันนี้ลูกหาบนะครับลูกหาบ
จริงๆเขาเล่นแถวนี้ก็ได้นะหอละเมาะขนาด
แล้วเราอย่าไปเล่นอย่างตายอย่างแถวนี้
ใส่ฝรั่งมึงอะ แต่ว่าผมจะบอกให้นะครับว่าเราจะเซอร์ไพรส์ว่าจะเจอฝรั่งใส่ทูพีซเล่นน้ำหรือเปล่า
กูมาน้ำตกกูมาน้ำตกกูไม่ใช่มานั่ง
<laughs>
เพราะ ไอคนเนี้ยอยากมาดูฝรั่งเล่นน้ำครับ
เขามีชื่อฝรั่งด้วยนะครับเขาชื่อโจเซฟแม็กไกเวอร์ฮะ
หรือถ้าภาษาเมืองเขาก็มีนะครับ
ถ้าแปลภาษาเมืองกะ
แม็ก แม็กกิแม็กกิแม็กกิคือแม็กป๊อกครับ
อะ
เฮ้ยแล้วสมมติถ้าเปิ่นแปลงนานี่เขาไปได้เดิน
นะ
คณะกะ
เอ้ยใครไปเดินคันนาวะ
แปลเป็นไทยกับแซมกับปูใจนะครับสองคนเนี่ย
ต้องเดินเข้ามาอีกนะครับเนี่ย โอ้จะถึงแล้วครับ โอ้ย
เนี่ยมันอยู่เนี่ย
ไปทางไหนครับเนี่ย
นี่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 เห็นไหมปลาหมู่บ้านเนี่ย อ่ะ
แล้วอย่างเดินเข้าเดินออก โอ้ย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 มันมืดมันมืด
เหนือน้ำตก
โอ้โหเดินอีกกี่เมตรนะครับเนี่ยอันนี้เราน่าจะเดินมาประมาณสัก100 เมตร200 เมตรแล้วครับ โอ้ย เมื่อไหร่จะถึงที่เล่นฮะมันจะเป็นเวิ้งน้ำเลยครับให้เราลงเล่นนะฮะ
แม่ พูด ตัวนึงได้หา นี่
โอ้เดินไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย โอ้ก็เดินมาไกลแล้วครับแต่ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ ลงไปอีกนิดเดียวนะครับถึงละ โอ้ด้านล่างนี่ เขาก็ มีของกินอยู่ครับ นี่ตอนที่ผมมาคราวที่แล้วนี่ผมมาจากทางข้างบนนี้ครับ โคตรชันเลยตรงเนี้ย เหนื่อยด้วยนะครับ โอ้ย โอ้ย
โทรศัพท์อ่ะ
โอ้ โอ้ย โอ้ย
มีโค้ดแน่มีโค้ดโทรศัพท์เลย
อ่ะถึงแล้วฮะ นี่ฮะ ชายฉกรรจ์นะครับอันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห หนาวอ่ะหนาวอ่ะ เดี๋ยว โทษนะ โอ้ ผมสปายครับผมสายผู้ดีฮะ
แล้วอยู่ก็ได้แล้ว
รับรองสายผู้ดีแต่ความกฎหมาย
แล้วอยู่
เดี๋ยวผมแม่คายนะผมแม่คายนะ
ก็เบียร์มาด้วย
คายสาวนะผมแม่ตั้งใจขนาดนี้
ก็เบียร์มาด้วย
เอาเข้ากำไปเลย เอาแล้วครับผมจะใช้โหมด โอ้น้ำเย็น โอ้ยน้ำเย็นเว้ย
ปวดมานี่ไปสู่โรงแรมมาได้มันนุ่มเลย
โอ้น้ำเย็นฮะนี่ฮะอากาศร้อนๆแบบนี้ น่าจะติดลบได้อยู่เนี่ย โอ้ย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 เจ็บตีน หินมันลื่นหินมันลื่น ตอนนี้ผมโดนอะไรไม่รู้บาดละ จะพยายามเดินไปข้างก่อน โอ้ตอนนี้ขาเป็นหินแล้วนะครับ แล้วเราจะเข้าไปด้านซ้ายหรือขวา นี่ ผมเข้ามาในถ้ำเลยนะ ว้าวว้าวว้าว ได้เวลาที่เรา ห้ามใจ หนาวอ่ะ หนาวอ่ะ หนาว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  หนาว โทษนะฮะ อย่าไปไหนอย่าไปไหน <laughs>
ดาราเนี่ย ก็มีคนถ่าย แม่ก็แล้วอย่าไปอยู่ในน้ำ
จะเรียกกันทายอยู่เนี่ย
ดารา
อันนี้วิดีโอป่ะ ตรงนี้เขาเขียนว่า ห้ามต่อไฟในถ้ำนะครับ เนี่ยมันตรงนี้เป็นถ้ำหินนะครับ เนี่ยเข้ามาเล่นได้อยู่นะฮะ เป็นถ้ำนะครับผมไม่รู้ว่าเดินไปตรงไหนนะฮะ โอ้โห มีทางเดินเข้ามาข้างในด้วยนะฮะ โอ้ โห เนี่ยผมว่าจะเข้าไปดูหมูป่านะครับ โอ้ ไปแล้วฮะลิงลมฮะ ถือว่าผมถูกใจเลยครับสำหรับบรรยากาศนี้นะฮะ มาดูลุงแม็กโอ้โห ช่างภาพของเรานะฮะอันนี้ผมก็ให้เขาเก็บภาพไปนะครับเดี๋ยวค่อยไปตัดวิดีโอทีหลังนะฮะ คุณอมรเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเค โอ้ลูกหลาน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  ลูกหลานลูกหลานลูกหลาน ลูกหลานเด้อลูกหลานเด้อ
เอ้ยทำโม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 
ลูกหลานบอนะลูกหลาน อันนี้เราอยู่ที่พัทยาดอยนะครับพัทยาดอย
ครับผมจุ่มตาขนาด
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ครับผม โทรศัพท์มันเปียกโทรศัพท์มันเปียก โทรศัพท์มันจะเปียก โทรศัพท์มันจะเปียก อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ม่วนอยู่คนเดียว เย็นมากครับน้ำตกเย็นเย็นขนาดเลย โอเค
<laughs> เบียร์ที่นี่มีขายนะครับ60 บาทโค้ก40 บาท น้ำ20 บาท จุดนี้นะครับก็เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เห็นไหมบิกินี่ทูพีซนะฮะ เยอะแยะเลยนะครับผมก็มานอนดูเขาเล่นน้ำแล้วกันนะฮะ เต็มเลย อันนี้ก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ อันนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติออกไปทาง ติดชายแดนหน่อยฮะ ไปแล้วฮะนู่นไปนู่นแล้วฮะ โอ้โห ตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับในการร่ำ
หมายถึงว่ายิ่งกว่าพัทยาอีกครับบอกว่า
โอ้โห น่ารักจริงฮะตรงนี้ฮะโอ้โหน่ารักจริงฮะ โอ้โหนี่ก็น่ารักนะฮะ เดี๋ยวไปซูมมากไปเดี๋ยวเขาจะว่าให้นะฮะประมาณนี้ ผู้เป้งหุ่นยังอึง ตอนนี้ผมก็จะแดงๆหน่อยนะครับก็ โอ้โหคึกคักเลยนะฮะ โอ้ที่ตกเป็นโอเคนะฮะนี่คือเป็นลูกหลาน
ลูกหลานครับลูกหลาน
ลูกหลานนะเป็นลูกเป็นหลาน
แม่นครับผม
อันนี้ห้องอีป้อ
เอ้ย
อีป้อ
ใช่กับป้อ
ป้อหลวงป้อใหญ่ ป้อใหญ่แม็กป้อใหญ่แม็กป้อใหญ่โต
อย่าบอกจังสั่นจังสี่
บรรยากาศนะครับตรงนี้ฮะโอเคโอ้โห
ตอนนี้เราพามาเที่ยวบรรยากาศพัทยาดอยครับ
<laughs> พัทยาดอยนะฮะโดย พ่อใหญ่แม็กพ่อใหญ่แม็ก
ครับผมโอ้ยจุ่มตาขนาด
ลูกหลานลูกหลานลูกหลาน
ลูกหลานลูกหลานครับลูกหลานจุ่มตา
เพราะว่าเจอของเหี่ยวมาเมื่อคืนมันบอกอยู่
<laughs> เจอของเหี่ยว <laughs> เจอของเหี่ยว เมื่อคืนเจอของเหี่ยวนะครับตอนนี้
บอก
อ้าวสั่งหน่อยสั่งหน่อย
ยายเบียร์ชองสามปอง
Come on come on
Come on come on สามปอง
สองปอง
เอาแล้ว
Where you come from?
สรุปเอาผมมันมา280นะ
เอาอู้เมืองแหลวแล้วเลยมึงครับเนี่ย
เดินทางกลับนะครับ
Excuse me, where you come from?
The United States.
United States.
Yeah, Colorado.
Colorado. Oh, welcome, welcome.
ลายเหรอ
Are you from here?
เชียงใหม่
From Chiang Mai?
เชียงใหม่ เชียงใหม่
I love Chiang Mai.
Yeah, thank you. เขาชอบเชียงใหม่ เขาชอบเชียงใหม่ โคโลราโด โคโลราโด
กระโดดกระโดด